นี่ก็คือข้อทั้งทั้งหลายที่ต้องทำถ้ามาวัดป่าแดด แล้วก็อาจจะได้พร มีข้อหนึ่งถึงข้อแปด แล้วก็ทุกคนบอกว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สำหรับข้อที่หนึ่งต้องไปไหว้ พระตาหวาน เอ่อ ตรงนี้ครับ เข้ามาไหว้พระเจ้าตาหวานกันครับ วัดป่าแดดเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ อยู่ในตำบล ป่าแดด และในเมืองอำเภอ เอ่อ อำเภอเมืองเชียงใหม่
เอาไว้ขอพร อ่า ไปไหว้พระมหาเทพกับพระ พระพิฆเนศกันครับ
ที่ไหว้ก็อยู่ ข้างหน้าตรงนี้เอง หรือว่าก็เข้าไปข้างในได้ แต่ว่าก็ไม่ต้อง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ควรเอาธูป มาไปจุดไฟแล้วก็มาปักตรงนี้ครับ ตอนนี้จะไปไหว้พระพิฆเนศกันครับ ต้องเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็จะเห็นลอดท้องของพระพิฆเนศ นี่ไงถึงแล้วครับ นี่ก็คือลอดท้องของพระพิฆเนศนะครับ เนี่ยครับ ข้างหน้าเลยครับ ไปไหว้ได้
อืม อันนี้ก็คือ ลอด ลอดช่องของพระพิฆเนศ
ลาแล้วครับ สวัสดีครับ